สวัสดีครับ กลับมาเจอกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันศุกร์นี้ มีมาฝาก 4 EP 4 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่2 บริสตอลซิตี้กับลีด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปบริสตอลซิตี้กับลีด เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แข่งขันกันตอนตี 3 สนนราคาให้ทีมเยือนลีดบุกมาต่อครึ่งควบลูก-10บริสตอลซิตี้กับลีด ไปดูกันครับว่าสถานการณ์ในตารางลีกเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูสถานการณ์ในตารางลีกของบริสตอลซิตี้กับลีดกัน สถานการณ์ตอนนี้บริสตอลซิตี้คือทีมอันดับที่ 13 ของตาราง มีอยู่ 38 คะแนน ถามว่ายังลุ้นพื้นที่เพย์ออฟได้ไหม ได้ ยังมีความเป็นไปได้ เพราะถ้าเรามองขึ้นไปเนี่ย เอาสักเที่ยวอันดับที่ 6 อย่างโคเวนทรีเนี่ย โคเวนทรีมี 44 โคเวนทรีมี 44 ตอนนี้มี 38 ก็ห่างกันแค่ 6 คะแนน 6 คะแนนกับจำนวนเกมที่เหลืออยู่อีกเพียบเลย ก็ยังมีลุ้นอยู่ อย่างแรกที่สุดเลยคือต้องเร่งเครื่องแตะเลขอันดับที่ 4 ก่อนให้ได้ แตะหลัก 4 ให้ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน กับการไต่อันดับ ซึ่งเป็นไปได้บริสตอลยังลุ้นได้ นะสำหรับพื้นที่เพย์ออฟนะ ในขณะที่ลีดเนี่ย ขั้นต้นนะพวกเขาก็หวังพื้นที่เพย์ออฟเหมือนกัน แต่ตอนนี้ พวกเขาขยับขึ้นอยู่อันดับที่ 4 มีอยู่ 57 คะแนน ซึ่งพวกเขา ลุ้นได้ไกลกว่านั้น ก็คือลุ้นแย่งอันดับที่ 2 จากทางอิปสวิช เพื่อที่จะเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ ซึ่งบังเอิญเหลือเกินว่าถ้าเทียบกันดูนะ ระหว่างอิปสวิช เซาท์แฮมป์ตันลีด บอกเลยว่าเซาท์แฮมป์ตันกับลีดเนี่ย ใช้คำว่าความเก่านะ มีมากกว่าทางอิปสวิช มีความเป็นไปได้เลยทีเดียว ที่จะยื้อแย่งกันได้ เพราะนั้นแน่นอนครับความมุ่งมั่นของลีดเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่พื้นที่เพย์ออฟแล้วแต่ลุ้นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ แย่งอันดับที่ 2 ซึ่งมันมีคะแนนห่างแค่ 2 คะแนนอะ สนุกแน่นอนครับกลายว่าไอ้กลุ่มเนี้ย 3 ทีมเนี้ยมันจะสนุกมากในการแย่งอันดับที่2นะซึ่งก่อนนั้นเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันลุ้นสนุก ระหว่างเลสเตอร์อิปสวิช ว่าใครจะเป็นแชมป์ลีก และน่าจะจูงมือ เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติทั้งคู่แต่ตอนนี้ไม่ละ อิปสวิชมัน drop ลงแต่เลสเตอร์นะครับเป็นจ่าฝูงลอยๆสบายๆนี่คือสถานการณ์ข้างต้นในตารางลีกระหว่างบริสตอลซิตี้เจ้าบ้าน กับลีดยูไนเต็ดทีมเยือนนะ ผลงาน5เกมหลังสุด โอ้โหบอกเลยครับมันแล้วครับ เพราะผลงาน5เกมหลังสุดของบริสตอล ที่ยืนอยู่ในฐานะเจ้าบ้านบอลรอง ไม่ขี้เหร่เลยชนะ1เสมอ3แพ้1คือไม่ขี้เหร่ที่ว่าเนี่ย ในแง่ของเมื่ออยู่ในฐานะบอลรองนะไม่ขี้เหร่เพราะแพ้แค่เกมเดียว ที่สำคัญไอ้ชนะ1เสมอ3แพ้1เนี่ย การลงทุนก็มีกำไรนะ กำไรไป2เกมครึ่งขาดทุนเกมครึ่ง อย่างน้อยมีข้าวกินนะราดแกงสบายๆชิวๆไม่มีปัญหา นะสำหรับท่านใดที่ตามบริสตอลซิตี้ ส่วนลีดยูไนเต็ด ผลงาน5เกมหลังสุดดีมาก ชนะ4เสมอ1แต่ ผลงานดีแต่การลงทุนกลับไม่ดี เพราะการลงทุนกำไรได้แค่2เกม กำไรได้แค่2เกม ขาดทุนไป2เกมครึ่ง เข้าเนื้อซะอย่างนั้น ควักเนื้อซะอย่างนั้น ก็อาจเป็นเพราะว่าลีดเอง ต่อราคาเกิน1ลูกทีไร ตายเกลื่อนทุกที ซึ่งนั่นเกิดขึ้นกับ3เกมหลังสุดครับจะเห็นว่าต่อลูกครึ่งลูกควบลูกครึ่งควบ2ตายเรียบเพราะลีดทำได้แค่เบียดชนะกับ เสมอพีมาในล่าสุดในศึกบอลถ้วยเอฟเอคัพ แต่โอเคละเกมนี้มันไม่ได้ต่อ ราคาแพงถึงขั้นลูกกว่านะก็มีความน่าสนใจอยู่ อย่างไรก็ตาม ในแง่ของการเจอกันยกมาฝาก5เกมหลังสุด จะเห็นว่าลีดเอาชนะไปได้ถึง5ครั้งหรือว่าเอาชนะได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเกมในบ้านนอกบ้านลีดเก็บกินเกลี้ยง ประหนึ่งเหมือนบอลแพ้ทางกันเจอเมื่อไหร่ลีดก็สบายๆและถ้าย้อนไปไกลกว่านี้อ่ะ10เกมเลย10เกมเนี่ยก็จะบอกว่าลีดเนี่ย สามารถเอาชนะบริสตอลซิตี้ได้ถึง8เกม แพ้ให้บริสตอล1เกมแล้วก็เสมอให้กับบริสตอลอีก1เกม หมายถึง10เกมนะแต่จริงๆแล้วมองแค่5เกมหลังสุดก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วล่ะ ว่าลีดดูข่มบริสตอลกว่าในมุมนี้นะ ในมุมนี้ นี่คือข้อมูลพื้นฐานครับทีนี้ก็อยู่ที่เราแล้วว่าชอบแบบไหนชอบความเหนียวแน่นแพ้ยากของบริสตอลในฐานะบอลรองหรือชอบลีดในฐานะบอลต่อหรือชอบสถิติการจัดการที่ลีดมันข่มเวลาเจอบริสตอลก็ว่ากันไป นะนี่คือข้อมูลในส่วนของผลงานการลงทุนการเจอกัน และ อันดับคะแนนในตารางลีก ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายในส่วนของราคาพู เลือกยืนอยู่กับลีด ปรับราคาลดลงทั้งหมดเลย5รายครบถ้วน ไม่มีเห็นต่างไม่มีเห็นสวน ช่องเสมอก็ปรับเพิ่มขึ้นหมด5รายครบถ้วน ช่องทีมเจ้าบ้านมิสตันซิตี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นหมด5รายครบถ้วน ไม่มีเห็นต่างไม่มีเห็นสวนเหมือนกัน เพราะนั้นในตัวราคาพูจากเจ้าทั้ง5รายเนี่ยเลือกเชื่อใจลีดยูไนเต็ด แฮนดิแคปของลีดยูไนเต็ดครึ่งควบลูก-10ก็ปรากฏว่า เจ้าเป็นปรับลักษณะข้างมากเสียง4-1นะ 4-1 เชื่อใจบอลต่อทีมเยือนอย่างลีด ปรับราคาลดลง 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องบอลรองเจ้าบ้านบริสตอล ก็แสดงว่าในแฮนดิแคปครึ่งควบลูกนี้ เจ้ายังคงไว้ใจบอลต่อนะบอลต่อทีมเยือนนะ ไปในทิศทางในการราคาพูที่เชื่อใจทีมเยือนเช่นเดียวกัน วันนี้มองว่าทีมเยือนอย่างลีด ก็น่าจะบุกไปปราบบริสตอลซิตี้ได้ถึงถิ่น ถ้าทำได้อย่างนั้นก็เป็นไปตามทิศทางเดียวกับสถิติการเจอกันที่ ลีดเจอบริสตอลทีไรทำได้ดีทุกที ก็เรียกว่ามีความสอดคล้องกันอยู่ ทั้งข้อมูลพื้นฐานทั้งพูลแฮนดิแคป เมื่อมันเป็นอย่างนี้ ก็ต้องวางใส่ต่อลีดละครับ นะลองวางใส่ต่อลีด นะมั่นใจว่าน่าจะบุกไปชนะบริสตอลซิตี้ได้ อย่างน้อยถ้าทำได้แค่เบียดชนะก็ยังได้กินหนึ่งมุมไหม ก็ดีกว่าที่จะต้องไปเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะถ้าไปยืนบอลรอง เพราะนั้นถ้าลีดราคาต่อไม่ถึงหนึ่งลูกแบบนี้อยู่ได้ไว้ใจได้ อยู่ต่อลีดครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่2ใน EP 2ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ สำหรับท่านใด ที่ยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 EP 4นะครับก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนนะครับ นะส่วนใน EP 2จัดบอลต่อลีดครับนี่คือบอลโอเคนะบอลโอเคจะเอาลงทุนเองนะอยู่ต่อลีดนะใครชอบก็ตามนะ สวัสดีครับ